แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนวันหยุดยาว หก วันต่อเนื่องนะคะ เรามาอัปเดตตารางเงินบำนาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเดือนสิงหาคมจะจ่ายเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์วันไหนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะก่อนอื่นเรามาดูกันว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.คืออะไรนะคะ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.คือกองทุนที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งมีสถานะเป็นองค์กรของรัฐที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายเฉพาะไม่มีสถานะเป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะเป็นระบบเสริมระบบบำเหน็จบำนาญเดิม มาเช็คตารางวันจ่ายบำนาญ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของข้าราชการเกษียณนะคะ เตรียมรับเงินบำนาญพร้อมเช็คปฏิทินทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าแต่ละเดือนโอนเข้าวันไหน และอัปเดตล่าสุดเดือนสิงหาคมนะคะ ไปเริ่มกันที่เดือนแรกของปีนะคะ มกราคมจะจ่ายเงินให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมกุมภาพันธ์นะคะ จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ มีนาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เมษายนจ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พฤษภาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม มิถุนายนจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน กรกฎาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ และสิงหาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม กันยายนจ่ายวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ตุลาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พฤศจิกายนจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ธันวาคมนะคะ จ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนี่ก็คือปฏิทินหรือตารางการจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตเดือนล่าสุดที่จะถึงนี้สิงหาคม จ่ายเข้าบัญชีวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ